สวัสดีวันพุธที่ แปด พฤษภาคมนะคะ วันนี้แอมมี่ก็มีนัดกับน้องอาวัชเรศนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
บาสครับ
อะไรนะ
บาสครับ
น้องบาสเป็นคนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
อืมกำแพงเพชรอายุ ยี่สิบห้า ปีเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพี่สมพิษนะคะ พี่สมพิษชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ไก่
พี่ไก่นะ พี่ไก่อายุ สามสิบแปด ปีนะคะ พี่ไก่เลือกงานโรงงานหรืองานก่อสร้างคะ
ทำงาน
งานโรงงาน สามสิบแปด ปีก็ไปงานโรงงานได้อยู่นะคะ พี่ไก่ใครแนะนำมาสมัครงานกับแอมมี่คะ
เพื่อน
เพื่อนชื่ออะไรคะ
อืม จำชื่อเขาไม่ได้ครับก็รู้จักแต่ชื่อเล่น
อ๋อเขาบินไปไต้หวันแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
โอเค ขอบคุณเพื่อนนะคะ คุณเพื่อนของพี่สุพิษมาก ๆ ที่ไว้วางใจให้แอมมี่ดูแลเนาะ วันนี้ทั้งสองมีพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปตรวจโรคอย่างเดียวที่โรงพยาบาลราชวิถีเนาะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราไปส่งนะคะ ตรวจโรคเรียบร้อยแล้วก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ วันมาสมัครใช้เวลาแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นมาเช้าเย็นกลับนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปทำงานไต้หวันถูกกฎหมาย ให้ติดต่อพี่แอมมี่ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไปบาย เอฟ ซี หน่อย โอเค